สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินนะคะ ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์ วันนี้แอดก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ คำเตือนเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะเริ่มต้นที่แนวทางแอดนกนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทาง ตัวเลขงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะซึ่งก็มีหลักแปดหลักเจ็ด หลักสามหลักเก้า หลักสี่และก็หลักหกนะคะท่านผู้ชมก็ต้องจับคู่กันเอานะคะว่าจะชอบตัวไหน หลักไหนนะคะคุณผู้ชมก็แคปเอาไว้ดูนะคะเอาไว้เป็นแนวทางค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางแอดน้องใหม่ลูกสาวพ่อแก้วนะคะซึ่งก็ได้ ให้แนวทางเลขท้ายสามตัวรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะซึ่งก็ได้ให้ตัวเลขคือ ห้าแปดหกนะคะต่อด้วย เก้าหกสองค่ะ ต่อด้วยแนวทางเลขท้ายสองตัวบนล่างนะคะซึ่งก็มีห้าหก เก้าสี่และก็ หกแปดนะคะ ชอบก็แคปเอาไว้ดูนะคะ ไปต่อกันที่แนวทางแอดชายกูลนะคะซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสองตัวบนงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งก็มีตัวเลขคือ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง และ สองสองนะคะ ไปต่อกันที่แนวทางเจ้ามือไม่รับนะคะงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็มีตัวเลขสามตัวบนคือ เก้าสามสอง สองแปดห้า และ แปดหนึ่งเก้านะคะสำหรับแนวทางสามตัวที่เจ้ามือไม่รับนะคะ ไปต่อกันที่แนวทางเลขท้ายสองตัวบนนะคะที่เจ้ามือไม่รับนะคะซึ่งก็มีตัวเลขคือ สามสอง แปดห้า และก็หนึ่งเก้านะคะ ต่อด้วยแนวทางเลขท้ายสองตัวล่างที่เจ้ามือไม่รับนะคะงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะซึ่งก็มีตัวเลขคือ เจ็ดสอง เจ็ดสาม และเจ็ดห้านะคะสำหรับ เจ้ามือที่ไม่รับนะคะแนวทางเลขท้ายสองตัวล่างสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนนะคะที่เจ้ามือไม่รับนะคะคุณผู้ชม ก็แคปเอาไว้ดูนะคะ ไปต่อกันที่แนวทางเอ๋ดาวเหนือนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสองตัวล่างงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะ ซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่หลักแปดค่ะ เลขท้ายสองตัวก็มีสองแปด หนึ่งแปด และก็ศูนย์แปดนะคะ ต่อด้วยแนวทางเลขท้ายสองตัวล่างนะคะ ของน้องจ่อยนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสองตัวคือแปดสาม สามแปดนะคะ ชอบก็แคปเอาไว้ดูนะคะคุณผู้ชม ไปต่อกันที่แนวทางอาจารย์เพชรไพรินทร์นะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสองตัวบนนะคะ ให้ตัวเด่นที่หลักเจ็ดกับหลักแปดนะคะ หลักเจ็ดก็มีเจ็ดห้า เจ็ดเก้านะคะ ต่อด้วยหลักแปดค่ะ ซึ่งก็มีแปดห้า และก็แปดเก้านะคะ ต่อด้วยแนวทางเลขท้ายสามตัวค่ะ ซึ่งก็มีหนึ่งแปดห้า และก็เก้าแปดห้านะคะ ต่อด้วย ตัวเด่นบนนะคะ ซึ่งก็ให้วิ่งที่หลักแปดนะคะ ซึ่งก็มั่นใจว่าแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะ เลขท้ายสามตัวก็มีหนึ่งแปดห้า และก็แปดห้านะคะสำหรับตัวเด่นนะคะ นั่นก็คือแปดค่ะ ท้ายนี้แอดก็ต้องขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ